มว
วันนี้นะคะเราไปหาหมอที่ฉีดวัคซีนแล้วแต่ว่าเขาปิดนะ เราจะเอามีนาไปฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการฉีดวัคซีนหมาด้วยตัวเองครั้งแรก <laughs> อ่าเราได้ยามาแล้วเรามีอะไรบ้างตอนนี้
มียา
นี่เราได้ยามาแล้วนะคะโอ้ยเต็มถุงเลย
อืมแช่น้ำแข็ง
อันอุปกรณ์สิ่งที่เราจะต้องไปซื้ออ่ะมีอะไรบ้าง
ก็ของเราฉีดเข็มสองมาแล้วเราก็ไปซื้อวัคซีนเข็มสามสำหรับลูกสุนัข
อ่า ของมีนาเนี่ย
เข็มสองไปแล้ว
ฉีดเข็มที่สามแล้ว
เนี่ยกำลังจะฉีดเข็มสามฉีดเข็มสองไปแล้วนี่คือเข็มสาม
อันนี้คือยาเราไปที่ร้านร้านปศุสัตว์นะคะ ที่มีพวกยาวัคซีนของสำหรับสัตว์เนี่ยขาย แล้วก็ไปบอกเขาว่าจะซื้อวัคซีนเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองหรือเข็มที่สามอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้มีนาฉีดเข็มที่สามแล้ว
อืม
ก็จะได้ยาตัวนี้มาอ่าอันนี้อันนี้คือเห็นใหญ่ๆนี่คือน้ำแข็งนะคะเนี่ยและยาอยู่ในนี้
ร้อย แล้วก็
ต่อมา
สลิง
แล้วก็อันนี้สลิงสำหรับดูดผสมยา
สลิง คือ
สลิงมันมีอันเดียวเหรอ
ใช่แต่ว่าหัวจะมีสองหัว
อ๋อเราซื้ออันนี้แค่อันเดียว พอดีไม่ได้ลงไปด้วยนะรอ
หัวจะมีเล็กกับใหญ่
อ่า
หัวใหญ่คือเขาเรียกเข็มดึงยา
นี่ดูดิ รูใหญ่มากเห็นปะเนี่ย
อ่าจะใหญ่แล้วก็จะคม
เห็นไหมคะเนี่ย
จะคมมากอืม
ก็คือมันจะมีสองสองอันเนาะอ่ะ
ส่วนอันนี้ อันนี้เข็มดึงสีชมพูอันนี้สีฟ้าคือเข็มอันนี้เข็มฉีดจะเล็ก
เข็มฉีดจะเล็กเล็กเล็ก
อ่า
เล็กมากเลย
อันนี้คือสำหรับฉีดเข้าตัวสุนัข
อันนี้เข็มฉีดเบอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม จี คูณหนึ่งใช่ปะ
เออ เนี่ยใช่
อันนี้เข็มฉีด
ใช่
อ่ะ
อันนี้เข็มดึงเนี่ย
เข็มดึงยา
แปด
สิบแปด จี ก็ไม่ต้องงงนะคะ เวลาเราไปที่ร้านสมมุติว่าใครอยากจะลองฉีดเองนะ เขาจะจัดมาให้
ใช่อันละบาทไม่รู้นะที่นู่นอันเท่าไหร่แต่ที่นี่อันละบาทเพราะว่าเราเป็นสมาชิก
<laughs> อัน อันละบาท อ๋อ ราคาสมาชิกจะมีแค่นี้
ใช่
ในถุงยาจะมีแค่แค่นี้นะคะ สามอย่าง
ใช่
โอเค สี่อย่างดิ ตัวสลิงด้วย ก็เดี๋ยวเรากลับไปจับมีนาฉีดยากันค่ะ ไม่รู้ว่าจะทนไหวไหมนะ
ตื่นเต้นค่ะในถุงมีอะไรมาบ้างนะคะ นี่คือวัคซีนหลังจากที่เราซื้อมาแล้ว น้ำแข็งเต็มเลยอ๋อมีแค่นี้ไหนขอดูหน่อยอ๋อ นี่ไง มันจะเดี๋ยวแกะออกมาก่อนเนาะ นี่ค่ะ
คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้นะ แล้วก็ อันนี้เป็นผง เขาบอกว่าจะมีแบบผงนะคะ หนึ่งขวด แล้วก็เป็นน้ำหนึ่งขวดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเอาเข็มดูด นี่คือเข็มดูด เข็มใหญ่ เห็นไหมคะ <laughs> ยังไม่ทันโดนฉีดเลย มีนาร้องสุดๆ โดนขังนะคะ อันนี้คือเล็กลงมาหน่อยอันนี้สำหรับฉีดยาเข้าเข้าผิวหนังเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอาเข็มดูดนะคะ เนี่ย ดูดน้ำขวดที่เป็นน้ำอ่ะ เอาไปใส่ในนี้ แล้วก็เขย่า เพื่อให้มันผสมกันนะ แล้วค่อยเอานี้ฉีดเข้าผิวหนัง โอเค <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ
อืม ยาอย่าพึ่ง แล้วก็
โดนแน่มีนาคอยก่อน โดนแน่โดนแน่
นี่ เข็มดึงเขาเรียกเข็มดึงยา อืม ใหญ่ แล้วก็ใส่ในโบ๊ะ
ล้างมือเราก่อน
ใช่
ด้วยแอลกอฮอล์นะคะ
ยังไม่รู้ตัวนะว่าจะโดนฉีดยา มีนายังไม่รู้ตัว
นี่วิธีก็ง่ายๆเลยครับอ่ะดูเนี่ยเข็มจะใหญ่เห็นไหม
ยังสนุกสนาน ไหนอันนั้นขวดน้ำอันไหน
อ่าเนี่ยขวดน้ำ
ก็ให้ดูดให้หมดเลย ศึกถามคุณหมอมา
แล้วก็ตะแคง
หันหันหน้ามา ดูดหมดยังอ่ะ
แล้ว
นี่นะดูดหมดเลย
อืม
เกลี้ยงเลยค่ะ
อืมทีนี้ก็
อ่ะตอนนี้เราก็
แบบผง
แบบผงนะคะเอาน้ำไปใส่ในผง
แล้วก็ปักเข้าไป
ขวดที่เป็นผง ปึ๊บ
อืม
ฉีดให้หมดเลยค่ะ อือฮะ แล้วก็เขย่าก่อน
น้ำมันหมด
เขาเขย่าอย่างนี้ อ่าใช่เห็นหมอเขาเขย่าอย่างนี้
อืม
ผสมกันให้หมดเลยนะคะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันยัง
อืม เนื้อเดียวกันแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วโอเค มามีนาโดนแน่ ยังอารมณ์ดียังอารมณ์ดียังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว
ยามีเงิน
มีเงินห่วงแม่เดี๋ยวมีเงินออก
จะฉีดด้วยอ่ะ
มีเงินออกไปก่อน ออกไปก่อนลูกมีเงินออกไปก่อนนะยังไม่ใช่ของมีเงิน
อ่าทีนี้ใช้เข็ม
เดี๋ยวนะ
ทีนี้ก็เข็ม
ต่อมา
เนี่ยเข็มฉีดคือเข็มเล็กอ่ะ เนี่ยแกะ
ต่อมาเราก็ใช้เข็มเล็ก
ใช่เนี่ยเขามีวิธีแกะอยู่เนี่ยก็คือดึงเนี่ยจับเนี่ยเขามีให้ลอกอยู่เนี่ย
ไหนไหน ไหนดู
ลอกปุ๊บเราพลิกด้านนี้มาพลิกด้านนี้โป๊ะเราไม่ต้องจับเข็มเลยนะ
อืมไม่ต้องจับเข็มเลย เยี่ยมมาก เดี๋ยวโดนแน่ไม่ต้องห่วง ต้องหลอกมีเงินเข้าไปในบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวก็ขู่น้องอยู่นั่นแหละ มีนา มีนาเห็นมีเงินเข้าบ้านนี่ก็ทุรนทุรายอีก หมูหมูเดินไปมองดิว่ามันเห็นปะเห็นโอกับหมาไม่เห็นคนกับหมา
แอลกอฮอล์
เห็นปะ
เออต้องนั่งตรงนั้นเลยนะ พอดีเลย
มันไกลปะ
มันมันใกล้ไปหัวขาด
อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยได้
นั่งนิ่งๆนะมีนามีนานั่งนิ่งๆนะคะ
เดี๋ยวจะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉีดยาก่อนเดี๋ยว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 
อันนี้สำลีกับแอลกอฮอล์
มีนากำลังจะโดนเชือดค่ะ
อยู่เฉย
หนังเพียบเลย อ่ะ
อย่างนี้ ก็คือขั้นตอนก่อนฉีดนะคะเขาให้คำอ่ะคำ
เนี่ย ทำ
หนังอ่ะ ดึง
สัตวแพทย์บอกว่าช่วงที่ฉีดได้นะคะ ตั้งแต่ ตรงหนังคอไปจนถึงลำถึงลำตัวเนี่ยทั้งหมดถึงก้นเลยถึงท้ายเลยนะคะ
คอ อ๋อ
ก็คือให้เราลองคำคำดูอะ <laughs> มีน้ำไม่อยู่นิ่งเลย ให้ลองคำคำดูบริเวณการฉีดก็คือฉีด ใต้ผิวหนังนะคะ ฉีดยาไปใต้ผิวหนังระหว่างกล้ามเนื้อกับหนังเนาะหยุดฉีดใต้ผิวหนัง
ฉีดที่หูด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะฉีดตรงไหน
ฉีดที่คอเนี่ย
<laughs> ไม่อยู่นิ่งเลย นี่นะ
อยู่เฉย
มาอยู่นิ่งๆ เดี๋ยว ชอบงับ เดี๋ยวเราฉีดตรงไหน
ๆเนี่ย
ฉีดคอใช่ไหม
คอเออ
อ่ะ เดี๋ยวนิ่งๆดิเยี่ยว
นั่นแหละไอออ่ะ
เช็ดเดี๋ยวเราจะเช็ดแอลกอฮอล์ด้วยนะ
มันฉีดได้เลย
เพื่อความ safety นะคะ
นี่
โอ้ย จะเช็ด
กล้อง
นี่แหละใช้ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
มีนานี่ถ้าไม่โดนตีก็ไม่หยุด ไม่ <laughs> ยอมนะไม่ยอม มีนาฉีดตรงไหน
ตรงคอนี่แหละ
ตรงไหนตรงไหน ประมาณไหน
ไม่เห็นเนื้อเลยอะ ไม่เห็นเนื้อเลย
ขนเยอะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งับตลอดเลยอ่ะ
ไม่ต้อง
มาใกล้ๆตรงไหนเอาตรงไหน
เนี่ยตรงคอนี่แหละ
เราจะเอาตรง จะจับยังไง มาเอาท้ายมางี้
เออ
อ่าเอ้ยก๊อฟจะ เอาฝั่งไหนที่ก๊อฟถนัด
อืม
มีนาจับยากมากเลยอ่ะ
อืม
เราเช็ดแอลกอฮอล์แล้วเดี๋ยว
อืม
ต้องให้มันนอนอย่างนี้เช็ดแอลกอฮอล์แล้วต้องฉีดเลย
ยัง
ไม่มันต้องอุ้มปะวะ โอ้ย เดี๋ยวเขาอุ้มแล้วหมูดูกล้องที
แต่มันเห็นทั้งตัวเลยอะหัวไม่ขาดอะ
ก็ไกลไปนะ
อยู่เฉยๆเออ
โอ้ยจับยากกว่ามีเงินเยอะเลย ตรงไหนตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่าตรงคอนะ
อืม
ยา เอายามาดิยาอยู่ไหน
เนี่ย
เข็มอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ในนั้นแหละ
อ่ะไปไปเดี๋ยวกูต้องจับเพราะเขาเป็นคนฉีด เดี๋ยวจะทุบทุบแล้วนี่คือดึงยาแล้วนะคะอันนี้คือดึงยาแล้ว เป็นแหวน ดึงหมดยัง
หมดละ
อ่ะดึงให้หมดเลยนะคะ
หมดละ
อ่ะไหนขอดูที่เข็มหน่อย
เนี่ยยังไม่ได้ไล่อากาศ
โอเคไล่อากาศก่อนเดี๋ยวเราละเห็นสวยเลย สวยเลยสวยเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
ใกล้ๆกันเลยใช่ไหม
นี่แหละ
จับกดคอไว้จับหัวมันให้แน่น เดี๋ยวเขาจับเองตรงตรงที่หาที่ฉีดอะโอ้จับหัวกับจับท้าย เออ
นั่นแหละ หาหนังก่อนเพิ่ง อยู่เฉย
ปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน
อ่ะยังไงตรงไหน
อืมจับเอง อืม
อืม
จับตัวแน่นๆนะจับท้ายแน่นๆนี่นะอยู่เฉยๆ โอ้ฉีดได้ได้ไหม
อ่ะ
แทงดีๆนะ ดึงหนังขึ้นมา
นี่ใช่ไหม
เออ เคลื่อไปครึ่งหนึ่งค่อยๆเดินอย่าเคลื่อไปครึ่งหนึ่งค่อยๆเดินอย่า จับเข็มดีๆอย่าให้เดี๋ยวเข็มหัก ค่อยๆเข้าไป พอ ค่อยๆค่อยๆกดเข้าไป กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลย เอาดึงออกเลย เออ อยู่เฉย เสียงเสียง อยู่เฉย อืมหายแล้ว
มีเงินห่วงน้อง <laughs> ขังมีเงินไว้ ไม่ง่ายเลยนะ <laughs> ฉีดเองโหตื่นเต้นมากเลย แล้วก็ต้องคอยคึงคึงหลังจากฉีดเสร็จแล้วนะคะ ต้องคอยคึงคึงให้ยามันเดินนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คึงถูๆบริเวณนั้นอ่ะ มันจะปูดขึ้นมานะ วันพรุ่งนี้มันจะปูด ก็คือเราพยายามคึงให้ยามันเดินทั่วนะคะ เก่งมากลูกเก่งมาก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เก่งมากเก่งมาก
เงิน
ตรงไหนไม่รู้
เนี่ยตรงแถวนี้อะไรนะ
เก่งมากมีนาเก่งมาก ดิ้นสุดๆเหมือนกันนะคะ เก่งมาก ไหนดูหารอยไม่เจอแล้วมั้ง
อืมอืมเดี๋ยวเรียบเลย
พยายามคึงวนให้ยามันเดินกระจายให้ทั่วผิวหนังนะ อันนี้หมอเขาบอกมา แล้วก็พอหลังจากฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ อย่างน้อย สามถึงเจ็ด วันนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายอ่ะมันจะสูง อาจจะทำให้เขาเป็นไข้นะ อันนี้สัตวแพทย์บอกมานะคะ เก่งมาก มีนา มีนาเก่งมากลูก เออเออเออ
ฉีดยากกว่ามีเงินเยอะ มีเงินไม่ดิ้นเลย
ฉีดยากมาก มีนา <laughs> ดิ้นเยอะ มีเงินจะฉีดง่ายกว่า เข็มฉีด <laughs>
นะ
ของมีนาคือเข็มที่สามแล้วนะคะ
ครบแล้ว
ก็อย่าเพิ่งอาบน้ำนะคะ หลังจากฉีดยาแล้ว สามถึงเจ็ด วันนะคะ ตอนนี้พอฉีดเข็มที่สามไปแล้วนะคะ ก็จะเที่ยวออกนอกบ้านได้แล้วนะคะ ใส่สายจูงไปเดินกับพี่มีเงินได้แล้วนะ
ใบ
ก็ป้องกันลำไส้อักเสบนะคะ
ใบนั้นไปไหน
อ่ะ เอาขวดยามา
เนี่ยต้องรอใบเนี้ยแปะ
ใช่ เนี่ย ถ้าเราฉีดเองนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง ลอก เนี่ยลอกใบนี้นะคะ เห็นปะลอกลอกฉลากยาเนี้ย ไปติดในสมุดสมุดประวัติของเขานะคะ เนี่ย เราก็จะย้อนดูได้ว่าวันเนี้ยวันที่ สิบสอง มกรานะคะ มีนาได้ฉีดวัคซีนตัวนี้ตัวนี้ไปแล้วนะคะ เข็มที่สามนะคะ เป็นประวัติไว้ แล้วก็จะจะนับวันได้ว่าฉีดอีกทีก็ตอนหกเดือนฉีดอีกทีนะ โอเค
หกโรคนะคะ เข็มที่ใกล้ๆหน่อย นี่ของมีนาหกโรคแล้วนะคะ รอบเข็มที่สามนะแปะ อันนี้คือได้รับคำแนะนำจากสัตวแพทย์มานะคะ นี่เขาลอกแค่นี้แหละ นี่เห็นปะเขาทำมาอยู่แล้วสำหรับลอกมาติดใน
แปะทับแปะทับกันนิดนึงอะทับกันครึ่งนึงอ่า
แปะทับกันไปเลยนะ โอเค แล้วก็วันนี้ วันนี้วันที่สิบสอง มกรา
ช่องล่างอะไรนะ
ครั้งต่อไปคือโรคพิษสุนัขบ้าก็ตอนหกเดือนหกเดือนก็นับไปสิบสองมกราคมประมาณนี้ค่ะ โอเคเนาะ
ชอบกดไลค์
เย่
ถ้าใช่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะคะยัง ไม่มีการซึมใดๆ มีเงินไม่ต้องไปแย่น้อง
มีเงินเดี๋ยวฮะ
ข่มน้องตลอด
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องไม่ดื้อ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 นะน้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้อ
มางี้เลยมาเร็ว
น้องไม่ดื้อ
แน่แน่ มางี้
ห่วงแม่ห่วงแม่ ยัง alert ดีนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ